วันนี้เวลา 13 นาฬิกา ณ ห้องประชุมเพอรานากัน ชั้น 1 โรงแรมรามาดาพลาซ่า เจ้าฟ้าภูเก็ต ได้จัดประชุมสัมมนาส่งเสริมความร่วมมือทางเศรษฐกิจ การลงทุนและการค้าออนไลน์ ระหว่างมณฑลยูนนานประเทศจีน กับประเทศไทยภาคใต้ ผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยการสัมมนาในครั้งนี้ได้มีการแนะนำกฎระเบียบเรื่องการค้าการลงทุนของประเทศไทย โดยมีคุณกุสุมานสหพงศ์รองกงสุลฝ่ายพาณิชย์ สถานกงสุลใหญ่ของประเทศไทย ประจำคุนหมิงเป็นผู้บรรยาย จากนั้นได้มีพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ MOU ระหว่างหอการค้ามณฑลยูนนานของประเทศจีน กับหอการค้าจังหวัดภูเก็ต
ประโยชน์ที่คนภูเก็ตหรือประเทศไทยจะได้จากการสัมมนาในวันนี้เนี่ยก็คือเบื้องต้นเป็นความสัมพันธ์ก่อนนะครับในเรื่องที่เราได้รู้จัก คู่ค้าต่างเมือง คู่ค้าต่างเมืองและเป็นประเทศใหญ่ ซึ่งมีทั้ง เป็นประโยชน์ทางด้านการซื้อขายฝั่งเขามาหรือนำเข้าหรือ Import มีประโยชน์ทั้งการ Export นะครับที่เราจะออกไปหรือมีประโยชน์ในเรื่องของการนำนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับในการประชุมครั้งนี้ก็มีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านพิเชษฐ์ พรรณพงศ์ แล้วก็มีผมแล้วก็มีทางหอการค้าไทย แล้วก็มีนักธุรกิจในหลายๆจังหวัดเนี่ยมาร่วมสัมมนาและก็ให้ข้อมูลให้ความรู้ด้วย ผมคิดว่าในแง่ของความตั้งใจเนี่ย ทางยูนานเองเนี่ย ยังมีการพูดคุยต่อเนื่องไปอีกหลังจากการเซ็น MOU ไปแล้วนี่ก็คือว่า จะนำทางหอการค้าภูเก็ต หรือทางหอภาคใต้หรือนักธุรกิจของเราเนี่ยไปยัง ไปดูงานของยูนานด้วยประชาชนคนจีนเองเนี่ยมองภูเก็ตเป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับต้นๆนะครับที่อยู่ในใจของพวกเขาเนี่ย ผมคิดว่าถ้าเราได้เชื่อมความสัมพันธ์กับยูนาน อย่างต่อเนื่องและอย่างใกล้ชิดนะครับรวมไปถึงจะได้เรียนเชิญให้คณะ หอการค้าและก็สภาอุตสาหกรรมของยูนานมาเมืองไทยได้บ้างเนี่ยหรือมาภูเก็ตเนี่ย ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับการ แลกเปลี่ยนนะครับความ ต้องการทางการค้าและก็แลกเปลี่ยนนักท่องเที่ยวกัน ก็จะพยายามทำให้ ลงตัวที่สุดแล้วก็มีความสมดุลกันทั้งสองข้างแล้วก็จะหาทางพูดคุยกันในคราวต่อๆไปครับ
ในนามของภาคราชการนะครับจังหวัดภูเก็ตพร้อมทั้งส่วนราชการต่างๆ ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่จะให้การสนับสนุน กับภาคเอกชนนะครับที่จะร่วมมือกัน ส่งเสริมให้มีการค้าและก็การลงทุนระหว่างจังหวัดภูเก็ตกับมณฑลยูนานของจีน แล้วก็เรามีความพร้อมที่จะส่งผลิตภัณฑ์ของจังหวัดภูเก็ตรวมทั้งพวกเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ยางพาราการที่ได้ มีสินค้าด้านการเกษตรนะฮะได้ส่งออก ไปยังต่างประเทศเนี่ยนะไปยังผู้บริโภคเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่จะช่วยให้เกษตรกรของจังหวัดภูเก็ตนั้น สามารถที่จะ ฟื้นฟูเศรษฐกิจ สามารถที่จะ ได้ทำการระบายสินค้าและก็ได้ราคาดีด้วยนะครับนี่จังหวัดยินดีอยู่แล้ว แล้วก็ยินดีสนับสนุน
ในนามของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเนี่ยก็ยินดีที่จะให้การสนับสนุนนะคะในการ เจรจาธุรกิจหรือหาคู่ค้านะคะซึ่งสำนักงานพาณิชย์จังหวัดภูเก็ตเนี่ยก็ได้มีส่วนในเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะแล้วก็ยินดีให้ความช่วยเหลือกับหอการค้าทั้งสองหอการค้านะคะในส่วนของมณฑลยูนานเนี่ยก็มีสำนักงานการค้าในต่างประเทศของมณฑลอยู่แล้วซึ่งเราก็ยินดีนะคะที่จะร่วมในการดำเนินงานให้ทั้งสองฝ่ายค่ะ
จริงๆในเรื่องของการส่งเสริมการลงทุนการค้าการลงทุนเนี่ยค่ะมันก็ตามมาด้วยการท่องเที่ยวอะค่ะเมื่อนักธุรกิจเข้ามาลงทุนหรือว่ามาทำการค้าร่วมกันทท.ก็จะช่วยโปรโมทในเรื่องของการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตให้เป็นที่รับรู้ของนักลงทุนที่อยากจะเข้ามาลงทุนในจังหวัดภูเก็ต
หอการค้าจังหวัดภูเก็ตมีบทบาทสำคัญในการผลักดันระบบเศรษฐกิจของจังหวัด โดยทำหน้าที่ประสานความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชน เพื่อให้ระบบเศรษฐกิจสามารถขับเคลื่อนไปได้อย่างราบรื่น การประชุมสัมมนาครั้งนี้ใช้ชื่อว่าการประชุมสัมมนาส่งเสริมความร่วมมือทางเศรษฐกิจการลงทุนและการค้าออนไลน์ ระหว่างมณฑลยูนานของประเทศจีนกับประเทศไทยภาคใต้ โดยมีพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือการเซ็น MOU ระหว่างกัน จึงเป็นนัยสำคัญที่จะบอกว่าภาคใต้ของประเทศไทยกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ ภายใต้การนำของหอการค้าจังหวัดภูเก็ต ไกรศร บรรลือศิลป์ทีมข่าวประชาสัมพันธ์หอการค้าจังหวัดภูเก็ต รายงานจากห้องประชุมเพอรานากันชั้น 1 โรงแรมลามาด้าพลาซ่า เจ้าฟ้าภูเก็ต